สวัสดีครับวันนี้มาเที่ยวดูสวนทุเรียนลุงหมอกับเอ็มพาเที่ยวนะครับ สวนลุงหมอนี้ใช้ปั๊มตัว Lister นะครับในการรดน้ำทุเรียนทั้งหมดเพราะมีทั้งหมดตั้งหกร้อยกว่าต้นครับ
พี่พี่เขินเขินอย่าเพิ่งถ่าย <laughs> เอาใหม่เอาใหม่
เอาค่อยๆทำค่อยๆทำ
เอา
ยักยักคันเร่งก่อน โอ้ติดครั้งเดียวติดเลย
เอาใหม่ก็ได้เอาใหม่เอาใหม่อีกรอบ
ปั่นพี่เดี๋ยวเบียร์ออกปากผมอะ
เอาอีกรอบเอาอีกรอบดูโชว์โชว์
อุ้ยเหี้ยติดขางเกงเดี๋ยวก่อน โอ้ยเดี๋ยวเบียร์ออกปากหายมั้งพี่ถาวร พี่หนู เขาจะฟาดปากได้แล้วมันไม่ลื่นเลย เกือบชักไม่ออกอ่ะ
ครับ
อุดอุดจมูกมันหน่อย สองหมื่นมาเอาเลยครับพร้อมปั๊ม
นั่นนั่นนั่นโดนขาแล้ว
พอยังพอยังโชว์ครับ โชว์หน่อยเอาอะไร
เริ่มทำงานแล้วเริ่มทำงานแล้ว อ้าวพอแล้วพอแล้วพอแล้ว โอ้โห ประสิทธิภาพ
พี่ถาวร นี่ปั๊ม
เดินเข้าก็เดินเหลือน้ำปั๊มโซลาร์เซลล์
แมลงวันทองมีเยอะมากนะขนาดเข้ามาในสวนแป๊บเดียวก็เจอแมลงวันทองแล้วครับ
อ่า แล้วเสร็จปุ๊บก็ โซลาร์เซลล์เอาของน้องอบตไม่ผ่านก็ต้องมาของพี่หนู เนี่ยก็รอพี่หนูไปติดตั้งให้
ครับ
ครับถ้าพี่หนูติดตั้งให้ระบบมันโอเคปุ๊บก็ปลูก
แมลงวันเจาะ เจาะ ผักผลไม้นะครับ
ปลูกเสร็จปุ๊บ เหลืออะไรทีนี้ก็เหลือปุ๋ยของพี่ถาวร อ่า